แน่นอนว่าวิชชี่เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะว่าการมีผิวที่แข็งแรงเนี่ยคือหัวใจหลักของวิชชี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับแพรที่ช่อง peary_official อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิว skincare ตัวหนึ่งกันนะคะ ที่ต้องบอกว่าแพรเนี่ยได้ลองใช้ skincare ตัวนี้มาแล้วประมาณ 7 วันนะ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของใช้แล้วชอบไม่ชอบตรงไหนผลลัพธ์เป็นยังไงความรู้สึกหลังใช้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยในคลิปนี้กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวกันนะคะถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เป็นครั้งแรกนะคะและยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเนี่ยสามารถกดเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแพรได้นะคะ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้มากๆหรือแบบก็ชอบนะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้แพรด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปนี้กันแบบกระจายกระจายออกไปนะคะทุกคน และถ้าเกิดกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ต่างๆ แล้วเรียบร้อย เราไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ แล้ววันนี้ไอเทมที่เราจะมารีวิวกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ Vichy Peptide-C Anti-Ageing Ampoule นั่นเองค่ะ ตัวกล่องของเขานะคะจะมีลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งจะมีด้านหน้าด้านหลังเนี่ยคล้ายกันเลยนะคะ แบบเป๊ะมากวิธีการสังเกตอะถ้าเป็นแบบด้านหน้าเขาเนี่ยจะไม่มีตัวล็อกตรงข้างๆนี้นะ คือด้านหลังอะเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือคำอธิบายการใช้ต่างๆนะทุกคน พอแกะออกมาเนี่ยก็จะเจอกับหน้าตาของแอมพูเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแอมพูตรงนี้ที่มันหายไปก็คือแพรใช้ไปแล้วนะ ถ้าเป็นแอมพูถาดเต็มๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีมาให้ 10 แอมพูนะ แล้วก็จะมีปลอกนะคะ ในการเก็บผลิตภัณฑ์มาให้ 1 ชิ้น 10 แอมพูเนี่ยเขาจะให้หัวปลอกมาตอน 1 ชิ้นนะคะ ทุกคน กล่องที่เราได้มาก็จะเป็นกล่องใหญ่นะทุกคน ซึ่งก็จะมี 30 แอมพูแบบนี้นะคะ Vichy ampoules เองเนี่ยเขามีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 ขนาดนะทุกคนก็จะมีขนาด 10 แอมพูนะคะ แล้วก็มี 30 แอมพูแบบเราเนาะ ซึ่ง 10 แอมพูเนี่ยเขาจะจำหน่ายอยู่ที่วัตสันนะคะ ในราคา 1,200 บาทนะคะทุกคน ส่วน 30 แอมพูแบบเราเนี่ยเขาจะจำหน่ายอยู่ที่ Boots EVEANDBOY Lazada Shopee แล้วก็เคาน์เตอร์วิชชี่นะคะ ร้านขายยา แล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ ลองไปดูกันได้นะคะ เขาจำหน่ายอยู่ที่ 2,290 บาท ถ้าเทียบกันแล้วเราว่า 30 แอมพูอ่ะคุ้มในคุ้มจริงๆนะ ก็ลองไปดูกันได้นะ เดี๋ยวแพรจะหยิบมาให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าแอมพูเขาจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะ นี่นะแอมพูเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นขวดแก้วสีชาแบบนี้นะคะ เรียกว่า amber glass เนาะที่เป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะ เขาเป็นแอมพูที่ใช้ในวงการแพทย์เลยนะทุกคน มันไม่มีฝาที่สามารถที่จะให้อากาศเข้าไปได้เลยนะคะ และเหตุผลที่เขาใช้ตัวบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะ ทุกคนตัวบรรจุภัณฑ์แบบนี้เขาจะช่วยกักเก็บความสดใหม่ของเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นอยู่เสมอนะคะ คงประสิทธิภาพของเขาไว้ได้ทุกขวดต่อขวดจริงๆนะทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้ว่าทุกครั้งที่เรามีการใช้แอมพูเนี่ยเราจะได้ความสดใหม่ของแอมพูนั้นๆอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญเลยนะคะ ที่เขาจะต้องเป็นแอมพูขวดบรรจุภัณฑ์สีชาแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเขาจะได้ปกป้องตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจากรังสี UV นะคะ แล้วก็ออกซิเจนเนาะแล้วก็สารปนเปื้อนต่างๆนะคะ ทำให้ทุกครั้งเวลาเราใช้งานเขาเนี่ยเราจะได้ประสิทธิภาพเต็มๆเลยค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อของเขากันเลยแล้วกันนะคะว่าเนื้อเขาจะเป็นประมาณไหนเนาะอันนี้คือตัวแอมพูนะคะที่แพรได้หักเขาไปแล้วแล้วก็สวมปลอกพลาสติกเรียบร้อยนะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเป็นน้ำใสๆนะคะแล้วพอเราเกลี่ยเขาไปสักพักหนึ่งเนี่ยซึมเลยซึมไวมากนะทุกคนส่วนผสมที่เขาใส่มาแต่ละตัวเนี่ยก็คือไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนแต่ละตัวเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของวิชชี่เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะเขาใส่มาด้วยกันทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะคือสื่อ4ก็คือ4คืออะไร <laughs> ก็คือ4โมเลกุลนั่นแหละมาในตัวแรกกันนะคะคือ peptide complex นั่นเองนะคะทุกคนเขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะริ้วรอยลึกริ้วรอยตื้นเนี่ยเขาช่วยได้หมดเลยนะทุกคนทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาติตัวที่2เนี่ยก็คือวิตามินซีเข้มข้น 10% นั่นเองค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเวลาแพรใช้ตัวนี้เราแพรลองแบบเอาลิ้นเผลอไปเลียริมฝีปากอะไรเงี้ยแพรจะรู้เลยว่ามันเปรี้ยวมาก <laughs> มันมีความเปรี้ยวๆอยู่ทุกคนนั่นแหละคือวิตามินซีนะและนี่ก็คือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันทำไมเขาถึงใช้ ไอตัวขวดเขาบรรจุภัณฑ์ให้เป็นสีชานะคะก็เพราะว่าเขามีวิตามินซีที่เข้มข้นตัวนี้อยู่นั่นเองนะคะเขาก็เลยอยากจะคงประสิทธิภาพของวิตามินซีตัวนี้ไว้ตัวที่3นะคะก็คือ hyaluronic acid นั่นเองค่ะปีนี้ปี 2020 แล้วเนาะเราจะมาหน้าแห้งไม่ได้แล้วนะคะหลายๆตัวหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เลือกหา hyaluronic acid เนี่ยเข้ามาในผลิตภัณฑ์ตัวเองมากขึ้นแล้วเนาะคือเขาจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำนะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความอิ่มฟูอิ่มน้ำมากขึ้นทำให้หน้าของเราเนี่ยดูไม่ขาดน้ำนั่นเองค่ะและตัวที่4นะคะเป็นตัวสุดท้ายที่สำคัญเลยนะคะขึ้นชื่อว่าแบรนด์วิชชี่เนี่ยจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือน้ำแร่วิชชี่นั่นเองนะคะเป็นน้ำแร่ที่มาจากภูเขาไฟวิชชี่นะคะเขาจะช่วยในการเสริมสร้างปราการผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นและทั้ง4โมเลกุลนะคะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางวิชชี่นะคะไม่ว่าจะเป็น peptide complex วิตามินซี hyaluronic acid นะคะแล้วก็น้ำแร่วิชชี่นะคะทำให้ Vichy Peptide-C Ampoule ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มลดเลือนริ้วรอยที่มีประสิทธิภาพมากๆในตอนนี้เลยนะคะและตัวนี้นะคะทางวิชชี่เองเนี่ยเขาก็เคลมไว้เลยนะคะว่าให้ท้าพิสูจน์เลยว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นภายใน1เดือนนะคะเห็นได้ถึงริ้วรอยที่ลดลงนะคะผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะแล้วก็ผิวเด้งอิ่มฟูมากขึ้นนั่นเองและสิ่งที่ดีงามของน้องเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่ผ่านการแต่งสีนะคะฉะนั้นใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้แน่นอนนะคะทุกคนวิธีการเปิดใช้เจ้าแอมพูเนี่ยนะคะก็ง่ายแสนง่ายนะคะทุกคนอย่างแรกนะคะให้เราดีดบริเวณด้านบนขวดของแอมพูนะคะเพื่อให้เซรั่มนะคะจากด้านบนไหลลงมาด้านล่างเนาะหลังจากนั้นนะคะใช้ทิชชู่คลุมบริเวณด้านบนแล้วก็ออกแรงเล็กน้อยแต่ครั้งนี้แพรจะไม่ใช้ทิชชู่นะเพราะว่าแพรมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับแอมพูที่เป็น แบรนด์อื่นมาก่อนนะคะทุกคนก็เลยจะใช้ syringe นะคะในการหักหัวเขานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะให้ใช้ปลอกของ syringe นะคลุมบริเวณด้านบนของขวดแอมพูลแล้วก็ออกแรงหักได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ปลอกพลาสติกนะคะสวมบริเวณขวดแอมพูลนะคะ แค่นี้ขวดแอมพูลของเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ วิธีการใช้นะคะ1แอมพูลสามารถใช้ได้1วันนะครึ่งแอมพูลตอนเช้าแล้วก็อีกครึ่งแอมพูลตอนก่อนนอนเนื้อเซรั่มของ Vichy Peptide-C Ampoule ตัวนี้นะคะ บางเบามากๆเลยนะสามารถซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วเลย เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่แพรชอบแล้วก็ไม่ชอบใน Vichy Ampoule ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่เขาเคลมไว้เนาะว่าเขาเนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอยของเราได้นะคะ แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสนะคะ เติมน้ำกับผิวให้ผิวดูแบบอิ่มฟูเนี่ย อันเนี้ย ภายใน7วันเนี้ยสิ่งที่แพรเห็นได้ชัดๆเลยอะหน้าของแพรมันดูใสขึ้น อันเนี้ยเห็นได้ชัด เพราะปกติแล้วแพรจะเป็นคนที่ ผิวหน้าเหมือนโดนของตลอดเวลานะคะ ผิวจะไม่ค่อยใสอะไรเบอร์นี้เลยแต่เนี้ยดูแบบ ใสมากทุกคน ปกติแต่งหน้าน้อยขนาดเนี้ยไม่รอดนะคะ แต่ตอนเนี้ยคือแบบผิวมันดูเป็นผิวมากขึ้น ก็ไม่ต้องใช้รองพื้นเยอะเลยนะคะ มันเหมือนกับโชว์ผิวได้โอเคมากขึ้นน่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเห็นผลในเรื่องของทำให้ผิวมันดูแบบใสขึ้น แล้วก็เรียบเนียนมากขึ้น แต่ในเรื่องของริ้วรอยอันเนี้ยมันแค่7วันน่ะ ก็มันยังไม่เห็นผลขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดได้ทดลองไปจนแบบครบ30 แอมพูลเนี่ยแพรคิดว่ามันก็น่าจะเห็นผลได้ดีมากๆเลยนะ และมาในเรื่องของความฉ่ำเด้งผิวอิ่มฟูกันนะคะทุกคน อันนี้บอกเลยว่าเห็นผลเหมือนกันนะคะ เพราะปกติแล้วแพรเป็นคนผิวผสมนะคะ ค่อนไปในทางแห้งเนาะ ซึ่งจะมันบริเวณ T-zone นะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยร่องจมูกเนี่ยจะเป็นขลุยขลุยผิวมันแห้งมากๆเลยนะ แต่พอได้แบบมาใช้วิชชี่7วันเนี้ยรู้สึกว่า ร่องจมูกของแพรอะจากที่มันเป็นขลุยมันกลับดีขึ้นเว้ย มันแบบไม่ค่อยเป็นขลุยนะมาต่อในสิ่งที่แพรไม่ชอบใน Vichy Ampoule ตัวนี้เลยนะคะทุกคนคือเขาเป็นขวดแก้ว อย่างที่แพรบอกไปเลยว่าแพรมีประสบการณ์ที่แย่กับแอมพูของแบรนด์อื่นมาก่อน คือหักเขานั่นแหละแล้วก็ บาดมือนะคะ แล้วรู้สึกแบบกลัวแอมพูไปเลยนะทุกคนไม่กล้าใช้อีกเลยนะคะจนกระทั่งวิชชี่เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นแอมพูมาเนี่ยเราก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆที่จะลองใช้เขานะทุกคน ซึ่งถ้าเกิด Vichy Ampoule ตัวนี้เขามีตัวหักแอมพูแถมมาให้ในกล่องอะทุกคนแพรมองว่า Vichy Ampoule ตัวนี้ไม่มีข้อเสียเลยนะทุกคนแต่ก็อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของราคาก็ได้เพราะว่า10แอมพู 1,200 บาทใช่ไหม30แอมพู 2,290 บาทก็ถือว่าค่อนข้างราคาก็แรงอยู่พอสมควรแต่ถึงราคาจะแรงหลักพันนะคะทุกคนแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพที่เขาใส่มาใน Vichy Ampoule ตัวนี้นะแพรมองว่ามันเป็นราคาที่เราสามารถที่จะจ่ายเพื่อคุณภาพที่เราจะได้รับได้นะคะทุกคนและนี่นะคะก็คือคลิปรีวิวเจ้า Vichy Peptide-C Ampoule Anti Aging ตัวนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะทุกคนถ้าเกิดชอบยังไงนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์เดี๋ยวแพรจะทิ้งไว้ตรง description box เนาะแล้วก็จะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ด้านบนสุดนะคะจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะจะเป็นลิงก์แบบส่วนลดจุกๆมาให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันนะคะซึ่งส่วนลดนี้สามารถใช้ได้ถึงวันที่ 28 นี้นะคะสิงหา 2563 นี้เท่านั้นนะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ลองไป กดซื้อกดสั่งได้นะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดใช้แล้วเห็นผลยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้แพทต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ง่วงนอน <laughs> วันนี้แพทต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย